และเรื่องสืบเนื่องนะครับจากการที่คุณทักษิณออกมารักษาตัวที่โรงพยาบาลที่อยู่นอกเรือนจำเนี่ยเกินกว่า หกสิบ วันแล้วนะครับก็มีทางกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.นะครับเขาตั้งใจนะครับที่จะเดินหน้าไปสอบถามข้อเท็จจริงจากโรงพยาบาลตำรวจกรณีที่รับคุณทักษิณชินวัตรเข้าไปรักษาตัวนานเกินกว่า หกสิบ วันพร้อมกับจะมีการถามหาความยุติธรรมนะครับว่าเหตุผลใดนะจึงส่งไม่ไปส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เหมือนกับนักโทษรายอื่นๆครับ โดยเรื่องนี้นะครับทางด้านของนายนิติธรล้ำเหลือได้นำทีมกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.นะไปสอบถามที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อต้องการทราบข้อเท็จจริงว่านายทักษิณชินวัตรได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจริงหรือไม่หลังจากที่นายทักษิณเนี่ยเดินทางกลับมายังประเทศไทยแล้วก็ถูกนำมารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ จากนั้นนะครับในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางคุณนิติธรเองก็ได้เข้าไปเจรจากับตำรวจโดยเขายืนยันหนักแน่นเลยนะครับว่าต้องการให้แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจออกมาอธิบายถึงอาการป่วยของคุณทักษิณและแพทย์ต้องประเมินนะครับว่าควรไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือไม่ และหากวันนี้ไม่ได้คำตอบก็จะปักหลักค้างคืนที่หน้าโรงพยาบาลตำรวจเลยและพร้อมที่จะนำสิทธิเสรีภาพของตัวเองแลกกับความยุติธรรมของกฎหมายไทยยืนยันนะครับว่าการออกมาทำกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยต้องการให้ระบบยุติธรรมมีความยุติธรรมจริงๆและเท่าเทียมกับทุกฝ่ายซึ่งวันนี้สังคมมีคำถามว่าระบบความยุติธรรมกำลังบิดเบี้ยวหรือถูกข้าราชการบางคนเอื้อประโยชน์ให้บุคคลที่มีอิทธิพลเหนือรัฐบาลหรือไม่นะครับนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายสามครึ่งนะครับ
ครับ
ต่อมาในช่วงเวลาประมาณ สี่โมงสี่สิบนาทีหรือ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเนี่ยทางแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจก็ได้เชิญคุณนิติธรและตัวแทนของกลุ่มคปท.เข้าไปพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะแล้วก็มีสื่อมวลชนเนี่ยยังคงปักหลักรอทำข่าวอยู่ท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยของสน.ปทุมวันอย่างเข้มงวดครับ